พระคาถาหัวใจพระฉิมพลี หนี้กี่ล้านก็หมด พระคาถาหัวใจพระฉิมพลี หรือว่าเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อพระคาถาหัวใจสีวลี เป็นบทสวดมนต์ที่มีความเชื่อว่ามีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องโชคลาภความสำเร็จและความมั่งคั่ง เนื่องจากพระสีวลี หรือบางคนเรียกว่าพระฉิมพลีเป็นพระอรหันต์ผู้ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ ว่าทรงเป็นเลิศในทาง ผู้ที่มีลาภมากโดยผลบุญที่ท่านได้สร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้น คาถาหัวใจพระสีวลีที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนั่นก็คือณชาลีติ ซึ่งมีความหมายว่าณหมายถึง นอบน้อมมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงขวนขวายเรื่องการงาน ลีหมายถึงไม่นอนมากไม่นอนดึกไม่ตื่นสาย มีความเพียร ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดหรือโดยรวม และนอกจากนี้ยังมีบทความพระคาถาพระสีวลีที่ยาวขึ้นกว่านี้ซึ่งมักจะขึ้นต้นด้วย โดยการตั้งนะโมสามจบ และตามด้วยบทความดังต่อไปนี้ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโตโสระโห ปัจจยาทิมหิอหังวันทามิ ตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิภูโตโสระโห ปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิทาภังพวันตุเม